ข่าวด่วน อย่าหลงเชื่อนายหน้า แอบอ้างว่าสามารถพาเข้าเกาหลีใต้ได้ เพียงวางเงินแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สนองวรรณษาก็ได้ข่าวมาจากเพจไทยคุกข่าวเกาหลีเช่นเคยนะครับผมกราบขอบพระคุณเพจไทยคุกข่าวเกาหลีมาณที่นี้นะครับเอาช่วงนี้ถือว่าคนไทยเฮาเข้ามาในเกาหลีก็เป็นประเด็นกันเยอะมากนะครับทึ่งดราม่ากันในติ๊กตงติ๊กต็อกยังก็เยอะแยะมากมายอ่าออกข่าวในเกาหลีออกข่าวทางเมืองไทยผู้ใดที่ยังดืนดันว่าสิมาอยู่ก็ให้ฟังคลิปนี้จักหน่อยนะผมบ่ได้หวังหยังดอก ผมหวังว่าหมู่เจ้าจะบ่ได้โดนหลอกเพราะคนถือกหลอกหลายนะครับพี่น้องเด้อเอาอ่านข่าวจักหน่อยเสียเวลาสถานการณ์การเดินทางเข้าเกาหลีของชาวไทยกำลังเป็นประเด็นในการจัดการด่านตรวจคนเข้าเมืองอย่าหลงกลนายหน้าอ้างพาเข้าเกาหลีได้ในช่วงนี้หีหีหีโอ้โหนะครับมีแอคโคพร้อมเนื่องจากคนไทยมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนอาศัยอยู่ในเกาหลีอย่างผิดกฎหมายนั่นทำให้การตรวจคนเข้าเมืองยากขึ้นตามไปด้วยเมื่อมีคนไทยเดินทางเข้าเกาหลีนะครับดังนั้นนายหน้าไทยหลายต่อหลายคนจึงพยายามที่จะยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวมากขึ้นทั้งอีกทั้งชาวไทยหลายคนก็กำลังแห่กันเดินทางเข้าไปเกาะเชจูเนื่องจากไม่จำเป็นต้องยื่นเรื่องขออนุญาตเข้าประเทศผ่านระบบ เค อี ที เอ ซึ่งจากสถิติของด่านตรวจคนเข้าเมืองเชจูได้ปฏิเสธชาวไทยไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังเขาปฏิเสธไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ต้องการเข้าเกาะเชจูปัจจุบันเกาะเชจูที่กำลังถูกผลักดันให้ใช้ระบบ เค อี ที เอ นะครับผมอย่างไรก็ตามแม้จะมีความยากลำบากในการเข้าสู่เกาหลีการปล่อยโฆษณาของนายหน้าไทยเพื่อดึงดูดผู้คนให้เดินทางเข้าเกาหลีก็ยังคงเกลื่อนไปตามโซเชียลในประเทศ ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ฮ่าฮ่าฮ่าบอกเองนะครับเด้อเพราะว่ามีคนเขียนมาถามผมแล้วสองมือที่แล้วนี่เออเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังท้ายคลิปรอฟังท้ายคลิปเด้อนายนายหน้ารายหนึ่งอ้างว่าหากชำระเงิน สี่หมื่นเก้าพัน บาทให้เขาจะยอมบอกวิธีขอใบเดินทางเข้าและวีซ่าปลอมๆให้แต่พวกเขาจะไม่รับประกันการเข้าเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นานเห็นบ่อืมนอกจากนี้แม้ว่าบางคนจะโชคดีที่ผ่านตม.และเข้าเกาหลีได้แต่ก็ต้องชำระเงินกว่า ห้าพัน บาทให้กับนายหน้าเพื่อหางานทำในเกาหลีใต้นะครับ ด้วยการเข้าเกาหลีและแอบทำงานโดยมิได้เป็นไปตามกฎหมายที่คุณจะต้องกังวลและหนีไม่พ้นเรื่องการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ และสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ยิ่งเวลานี้จำนวนผู้อพยพผิดกฎหมายที่อาศัยอยู่ในเกาหลีปัจจุบันมีจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์จึงส่งผลให้มีการปราบปรามเข้มมากขึ้นเพื่อลดจำนวนผู้อพยพผิดกฎหมายนะครับ อย่างไรก็ตามการที่นายหน้าได้ป่าประกาศโฆษณาชวนเชื่อนั้นก็เพื่อประโยชน์ของตนเองทั้งสิ้นทั้งที่แจ้งให้ชัดไม่ทราบประกัน ว่าไม่รับประกันการเข้าเมืองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยควรเป็นประเด็นที่ฉุกให้คิดก่อนตัดสินใจเชื่อเออเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาบ่รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะขนาดจะต้องเสียเงินถึง สี่หมื่นเก้าพัน บาทแล้วเขาสิ ปลอมแปลงเอกสารปลอมให้แล้วก็จะบอกวิธีแล้วก็ขอวีส่งวีซ่าให้แต่ยังมีคนจะเชื่อเขาอยู่นะครับเนาะ สถานการณ์ของชาวไทยในเกาหลีใต้ในปัจจุบันมีกว่า สถานการณ์ของชาวไทยในเกาหลีใต้ในปัจจุบันมีกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนอาศัยอยู่ในเกาหลีอย่างผิดกฎหมายเรียกได้ว่ามากกว่าจำนวนชาวจีนและเวียดนามที่อยู่อย่างผิดกฎหมายรวมกันเสียอีกปาดที่โทษมันปานนั่นที เออ นี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่อุปทานได้ว่านักท่องเที่ยวไทยต้องงดเดินทางเข้าเกาหลีใต้ในช่วงนี้เว้นแต่จำนวน คนไทยผิดกฎหมายจะลดลงก่อนเพราะอาจจะช่วยให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองจะลดความเข้มงวดขึ้น เพราะอาจจะช่วยให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองจะลดความเข้มงวดลงบ้างนะครับผมโอ้ยอ่านผิดอ่านถูกจะเนาะ เอากะว่ากันไปนะครับพี่น้องเนาะ นี่ละ ที่ผมอยากมาบอกกับพี่กับน้องก็คือตามข่าวเขานี่แหละ เพราะว่าตอนนี้คนไทยในเกาหลีก็เยอะนะครับเนาะที่ อืมผมก็จักสิเชื่อผู้ใด ห้าลังมือผมก็อ่านกับว่าคนจีนหลายกว่าแล้วก็คนเวียดนามแล้วก็คนไทยเอาไปเอามาอ่านไปอ่านมามาฮอดข่าวนี้บอกว่าคนไทยหลายกว่าหมู่ว่าซั่นเอาก็ว่ากันไปเฮาบ่รู้นำเพิ่นเพิ่นว่ามาก็ว่ามาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละมันก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง ผมบอกเลยเลยเลยว่าช่วงนี้น่ะ ให้เลือกคิดซะก่อนที่สิเข้ามาเกาหลี อันนักท่องเที่ยวจริงๆเอออันถ้าหมู่เจ้าคิดว่าหมู่เจ้าเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆเอกสารอิหยังพร้อมเอกสารอิหยังครบหมู่เจ้าเคยเข้าเคยออกก็มาโลดครับตามหมู่เจ้าคิดว่าเขามาผ่านก็บ่มีปัญหาดอก แต่คนที่คิดว่าจะลักลอบมาเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ ขอเถอะครับผมบ่อยากให้หมู่เจ้าเสียเงินผู้ใดสิว่าผมย่านหมู่เจ้าได้ดีก็สร้างเถอะผมถือคนว่าให้คัก จนผมว่าสิบ่เว้าแล้วแต่สุดท้ายก็เว้าคือเก่ามีคนมาถามอีกคือเก่า นี่ก็ถามมาอีกแล้วนี่สองมือขึ้นหลังนี่ <coughs> นะครับผมเนี่ย จะไปขอวีซ่าขอวีซ่าเดินทางเข้าเกาหลีด้วยวีซ่า สี่ขีดสามเก้าพะนะมีคนถามผมมาว่าไอ้ วีซ่าสี่สามเก้ามันมีอีหลีบ่ว่าซั่นห้วยผมก็อยู่นี่มาแปดปีแล้วผมบ่เคยได้ยินจักเที่ยนะวีซ่าสี่สามเก้านี่ว่า เสียเงินให้ว่ามีตั้งแต่รายละเอียดการเสียเงินทั้งหมดเลยว่าเสียเท่านั้นเสียเท่านี้เสียกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เสียให้ทัวร์เสียให้หยังรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างประมาณ เก้าหมื่น บาทครับพี่น้องอันนี้ก็มา ตามโลกโซเชียลครับพี่น้อง ผมเข้าไปเบิ่ง คนสนใจเยอะมากผมว่าต้องมีต้องมีคนโดนละวะอืม เพราะเขาบอกว่ามันเป็นวีซ่าผ่านตั้งแต่ประเทศไทยเพิ่นว่า เออวีวีซ่าผ่านตั้งแต่ประเทศไทยเออ แต่ว่าก็บ่รับประกันการทำงานว่าซั่นอ่าไม่มีค้ำประกันการทำงานว่าซั่นเป็นเป็นวีซ่าทำงานเด้นี่ เป็นวีซ่าทำงานแล้วเขาจะมาหักเอา เดือนละเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์หลังจากการทำงานแล้วทำงานหยังก็บ่บอกทำงานหยังก็บ่รู้แล้วก็อายุเท่าใดก็บ่บอก แล้วบอกว่ามากับบริษัทด้วยอันนี้ แล้วที่สำคัญบอกว่าวีซ่าผ่านตั้งแต่ประเทศไทยมันก็แม่นแล้วผ่านตั้งแต่ประเทศไทยมาเกาหลีมันบ่ผ่านน่ะบ่ผ่านตมเกาหลีมุเจ้าฟังดีๆเขาบอกว่าผ่านตั้งแต่ประเทศไทยเข้าใจบ่ เสียเงินแต่ว่า แปดหมื่น เก้าหมื่น มีคนสนใจหลายแฮงผมเข้าไปอ่านเบิ่งแล้วแล้วก็บ่มีรายละเอียดเรื่องการทำงานมีตั้งแต่เว้าเรื่องละเอียดเรื่องเงินเดือนว่าโอ้ย แปดหมื่น เก้าหมื่น เออแล้วบัดที่นี่ก็มีตั้งแต่รายละเอียดว่าเออเสียเออเสียให้อัน บริษัทเท่านั้นแล้วก็เสียให้กับทัวร์เท่านี้เขาสิจัดการให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างขอวีซ่าให้ผ่านได้ แล้วก็บอกว่า ผ่านตั้งแต่ประเทศไทยวีซ่าผ่านตั้งแต่ประเทศไทยก็ถือของเขาหั่นละ วีซ่าผ่านตั้งแต่ประเทศไทยเนาะมาเกาหลีบ่ผ่านเนาะ เออมันบ่มีพี่น้องหมู่เจ้าเอาแล้วถ้าผู้ใดสิเครียดสิขมให้ผมก็ตามหมู่เจ้าเด้อ ผมบ่อยากให้หมู่เจ้าเสียเงินเออพวกเนี่ยก็ถามผมมาอีกมื้อวานนี่มื้อก่อนนี่ล่ะ เออบ่บ่มีเงินเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจากมาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังเงินบ่มีจ้าเออก็เลยต้องดิ้นรนออกจากประเทศจังไดก็ต้องมาให้ได้เพราะว่าเดินเรื่องเรียบร้อยแล้วเสียเงินแล้ว ก็ถามผมว่าตมเกาหลีเขาถามเป็นภาษาอิหยังจ้าโอ้ยผมก็บ่รู้แล้วผมก็บ่แม่นพี่น้องตมเนาะ เออผมก็บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ตมผมบ่รู้แล้วว่าเขาสิถามหยังอ่ะเขาสิถามคือกันบ่ล่ะบัดที่นี่ บ่รู้ครับอันนี้บ่รู้บ่ต้องมาถามผมว่าเรื่องเขาถามภาษาหยังเขาถามอีหยังแน่เมื่อเจ้าอยากรู้ไปหาเอารถตามโลกโซเชียลเยอะแยะในติ๊กตง ติ๊กต็อก ใน YouTube เขาก็สอนกันเรื่องว่าตมเขาถามอีหยังแน่ ตมเขาก็มาหาข่าวเอานำจังซี่แหล้ว เขาก็มาหาข่าวเอานำต่อเอ่อ ติ๊กต็อก มาหาข่าวนำ YouTube นี่แหละว่าเขาสอนกันแบบใดเขาบอกกันจังไดเขาก็มาหาเอาจังซี่แหล้วเพื่อเผลอคือสิมาเบิ่งผมก็บ่จักว่าหาขวมันนี่ก็ได้ บ่อยากให้หมู่เจ้าเสียเงินผมเป็นห่วงหมู่เจ้าผมบ่อยากหมู่เจ้ารวยกว่าดอกผมบ่ได้อิจฉาผู้ใดผมหาเงินผมก็พอได้อยู่ เออผมเฮ็ดงานผมมีองค์มีโอผมก็ได้อยู่ บ่ย่านไผมาแย่งงานดอกโรงงานผมมันก็สิเจ๊งแล้วจักเขาสิต่อให้บ่ต่อให้ยังบ่รู้เลยอันนี้ผมก็บ่ได้ซีเรียสดอกนะครับผมก็อยู่มาโดนแล้วนะบ่ย่านว่าผู้นั้นผู้นี้ได้ดีบ่ได้ย่านผู้นั้นนั่นบ่ได้เว้าไปตัดอนาคตบ่ได้เว้าไปตัดความหวังผู้ใด นะคันผมเตือนไปบางคนก็ว่าโอ้ยอ้ายเอ้ยใจผมมันมันไปเกาหลีแล้วใจผมมันฮอดเกาหลีแล้ว ผมก็เลยบ่อยากไปเว้าตัดความหวังเขาสุดท้ายก็เข้ามาบ่ได้ เอาไปมาก็เขียนมาหาผมว่าอ้ายผมคือจะรอฤดูกาลละ ผมจะรอไปฤดูกาลดอกบัดมันมันบ่ได้แล้วว่าซั่นนะเงินก็เป็นหนี้เข้าไปแล้วก็จังซั่นที่ละบัดที่นี่ คันผมเว้าก็สิหาว่าผมเว้าให้บ่ให้กำลังใจกันคนผู้เขาสิไปเขาก็เลยคิดน้อยคิดใหญ่เขาก็เลยย้าน บ่เว้าเศร้าเว้าโลดคอนเทนต์แบบนี้เศร้าเว้าโลดเว้าตัดอนาคตคนอื่นเว้าบ่ให้ความหวังคนอื่นเอ้า เบิ่งดูล่ะเบิ่งดูข่าวออกข่าวทั้งเกาหลีออกข่าวทั้งเมืองไทยเขาไปสัมภาษณ์ฮอดคนที่บ่ผ่าน เขาเบิ่งดูขนาดเมียเกาหลีไปหลอกไปต้มกันนี่เสียหายไปเป็นร้อยล้าน เออออกข่าวอยู่เห็นว่า นี่ก็ข่าวเพียดไงเขาก็ออกมาแล้วเตือนขนาดนี้แล้วหมู่เจ้ายังสิขืนพากันมาก็สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอนครับพี่น้องผมก็บอกได้แค่นี้แหละสิกลับบ้านแล้วครับอืมไปหาเหตุการณ์เหตุงานยามมื้อเช้าออกมาทงไห้ทงหน้าได้อครับพี่น้องเด้อนะคลิปนี้ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ไปผมอยากให้หมู่เจ้าแชร์ไปเพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่เขากำลังสิคิดจะมาว่ามันมาบ่ได้ตอนนี้คือมันมาบ่ได้คนไทยอยู่นี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนหลายกว่าหมู่ เขาจัดการตั้งแต่อยู่ในนี่ก็บ่ทันได้หมดอยู่เขาจับกันซุมื้อเดี๋ยวนี้ เออจักตลาดตะลี่จักร้านนงร้านนวดจักผับจักบาร์จักร้านอาหารทั้งร้านไทยเขาก็ไปเขาไปเบิดตอนนี้ เออเขายังจับคือเก่าอยู่พี่น้องตั้งแต่อยู่นี่เขาก็จับบ่เบิด ถ้าหมู่เจ้าสิสิมาหมู่เจ้าบ่ต้องว่าเอ้าข่อยอยากมาเที่ยวมาเที่ยวก็มาโลดถ้าหมู่เจ้าคิดว่าสิมาเที่ยวอีหลีเออมาหาหลบฝนนำกันช่วงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ว่านะครับเด้อน่าแชร์ไปถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์สนองวรรณษาเพื่อเป็นกำลังใจให้ สนองวรรณษานะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนบ่อยากให้หมู่เจ้าเสียเงินขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ก่อนซ่อนเขาเกาหลี สมันงาม งามเสมอกันพี่น้องเลย หุ่น เขาเขาเจ้าเบิ่งดู ลักไฟกับบ่เอิดบ่อยากจากสูบน้ำยามใดก็สูบครับพี่น้อง อืม บ่แม่นธรรมดาเด้ เขาบ้านเฮาเนี่ยก็งามคือกันเขาแถวสุพรรณบุรี ไปทั้งพุ่นทั้งอ่างทองกำแพงเพชรนครสวรรค์เชียงรายอิหยังพวกนี้ โอ้ยทั้งนุ่นเขาเจ้าเขา หน้าเขาครับพี่น้องอยุธยานี่ เมืองเขาเมืองน้ำของประเทศไทยเฮาก็อยู่ทั้งนั้นแหละนะครับอูเขาอูน้ำแต่ว่าเขาเกาหลีนี่มันบ่ได้เลือกพื้นที่เด้ มันงามแบบนี้เบิดประเทศน่ะนะความหมายของผมก็บ่ได้ว่าอิหยังดอก พวกน่ะเบิ่งดู งาม ข้าวก็งาม ถั่วก็งาม ปลูกถั่วปลูกหยังนี่บ่ได้พลาดเลยนี่ ของกินเนี่ยปลูกนำข้างทางครับพี่น้อง นี่คือประเทศเกาหลีใต้ อยากให้พี่น้องมาเห็นนำอยู่ดอก แล้วก็ราคาข้าวเขามันก็ดีเนาะครับ ข้าวก็โลนึงก็สามสิบสี่สิบบาท ตั้งแต่ข้าวเปลือกได้นี่ เออ ข้าวสารก็คิดเบิ่งเอา ที่จริงข้าวเมืองไทยก็มาขายอยู่ในเกาหลี แต่ว่าแข็งกินบ่ได้ ผมเคยลองซื้อมากินแล้ว กินบ่ได้เลย ต้องผสมกับข้าวเกาหลีกิน ผสมข้าวเกาหลีสองคอปต่อข้าวไทยคอปหนึ่ง ตั้งกินได้ครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้เว้าบาปข้าวบ้านเจ้าของเด้ นี่ข้าวถอกแล้ว ข้าวออกรวงคักแล้ว มันกินบ่ได้ มันก็เป็นข้าวแข็งไหม คันอยู่บ้านเฮาผมเกลี่ยไก่เบิดแล้ว อันนี้ว่าซื้อมาแล้วเรียตวนก็เลยกิน เออ บ่ซื้อมากินอีกจักเทื่อเลย บ่ไหวนะครับ แต่ว่าถามว่าข้าวไทยที่อ่อนๆมีบ่มีอยู่ แต่ว่าขายขายแพงกว่าข้าวเกาหลี ผมก็เลยบ่ซื้อกินซ้ำ เออ ขายแพงกว่าข้าวเกาหลี ผมก็บ่ซื้อกินแล้ว ผมก็ซื้อข้าวเกาหลีกินเอาแล้วมันอ่อนเนาะ ข้าวเกาหลีราคาอันถูกๆมันก็มี มันอ่อนดีคือกัน เออ บ่มีความจำเป็นหยังจะต้องซื้อข้าวแพงกิน เบิ่งดู ข้าวเขาเจ้าสวดโจโคเลย โอ้ย แต่สะออนครับพี่น้อง อืม นี่แหละข้าวบ้านเพิ่นมันงามเบิด มันงามทั่วไปแบบนี้ทั้งประเทศกว่าผมสิว่าเนาะครับเนาะ เบิ่งดูเอาหมู่เจ้า ที่ผมถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่มันมีหม่องใดมันเป็นมะย่อมมะยำบ่ มันเป็นจังซี่เบิดไหมพี่น้อง เออ เป็นแต่สะออนเขาเจ้า ดินดีน้ำดีปุ๋ยเขาเจ้าถึง ทุกอย่างมันก็โอเคครับพี่น้อง งาม โอ้ยว่ะ